เหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่ 5 บางเหรียญนะฮะก็ ที่มาที่ไป ไม่ชัดเจนนะอันนี้ดีกว่าเหรียญเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญนี้นะฮะ ซึ่งมีพระนามรัชกาลที่ 5 ว่าพระบาทสมเด็จพระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อพระนามเนี่ยเราก็ไม่คุ้นนะฮะ เราจะคุ้นกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้มันต่างกันนิดนึงว่าจะเป็นพระ จุฬาลงกรณ์เกล้านะครับ ในหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเนี่ยจัดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ 3 ในรัชกาลที่ 5 นะครับสันนิษฐานนะโดยที่สันนิษฐานว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกในการ เฉลิมพระชนมพรรษา 19 พรรษาของรัชกาลที่ 5 นะครับเป็นเหรียญ ที่ 3 นะครับ เมื่อพิจารณาจากพระนามรัชกาลที่ 5 อันนี้แล้วนะฮะ ก็มีข้อสงสัยอย่างมากเลยว่า ทำไมถึงได้เป็นพระนาม พระบาทสมเด็จพระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ บังเอิญมีจดหมายเหตุนะครับ จดหมายเหตุบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 5 ครั้งแรกนะครับ มีการ เฉลิมพระนามาภิไธย แล้วก็มีการจารึกพระสุพรรณบัตรของรัชกาลที่ 5 ว่า พระบาทสมเด็จ พระจุฬา ลงกรณ์เกล้า เจ้าอยู่หัวเหมือนกับในเหรียญนี้นะฮะ ซึ่งพระราชพิธีเนี่ยจัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2411 นะครับในวันบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 5 ครั้งแรกนะครับ ก็พระนามที่อยู่ในจดหมายเหตุก็จะตรงกับ พระนามในเหรียญนี้นะครับ
อยู่ตรงตำแหน่ง
ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้ฮะตรงนี้ ก็จะมี
เจ้ากระทรวงต่างๆ ถวาย พญาช้างต้น เมืองเอกโทตรีจัตวา พระมหาพิชัยราชรถ เรือพระที่นั่ง พระราชสมบัติทั้ง 12 ประคลัง
อันนี้เป็นพระนามในของรัชกาลที่ 5 ในการบรมราชาภิเษกครั้งแรกนะครับส่วน ในการบรมราชาภิเษกครั้งที่ 2นะครับซึ่งจัดขึ้นในปี 2416 นะครับ 2416 จะใช้พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเป็น พระนามซึ่งใช้ต่อมาจนถึงสิ้นรัชกาลนะครับ การที่มีพระนามเนี่ย และเปลี่ยนพระนามใหม่เนี่ยก็จะไม่มีการกลับไปใช้พระนามเดิมนะอันนี้เป็นธรรมเนียมมาทั่วไป และพระนามที่ได้รับที่ จารึกในพระสุพรรณบัตร ใหม่เนี่ยก็จะใช้ไปจนตลอดจนกว่าจะมีการ จารึกพระสุพรรณบัตรเปลี่ยนพระนามขึ้นเป็น อีกครั้งต่อไปแต่พระนามในการบรมราชาภิเษกครั้งที่2นะฮะซึ่งเป็นการบรมราชาภิเษกสมโภชนะฮะ เพราะว่าครั้งแรกในการบรมราชาภิเษกครั้งแรกเนี่ยเป็นการบรมราชาภิเษก เฉลิมพระมหามณเฑียรก็คือการเฉลิม ขึ้นครองราชย์นะฮะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย มีการ ไว้ทุกข์นะฮะพระบรมศพรัชกาลที่4เพราะฉะนั้น การ บรมราชาภิเษกก็ไม่ได้ทำตามเต็มพิธีนะฮะ จนกระทั่งมา ถึงการบรมราชาภิเษกครั้งที่2ในปี 2416 ของรัชกาลที่5เนี่ยจึงได้มีการเฉลิมฉลองนะ ครั้งแรกไม่มีการเฉลิมฉลอง ครั้งที่2มีการเฉลิมฉลองถือว่าเป็นการ บรมราชาภิเษกสมโภชนะฮะอันนี้เป็นชื่อเรียกของแต่ละพิธีนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลให้ได้ให้ทราบตอนนี้ มันดูเหรียญนี้นะฮะ เหรียญเนี้ยมันจะมี2ขนาดนะฮะ ขนาดแรกก็คือ5เซนนะฮะ ครับ ขนาดที่2ก็คือ 3.25 เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นรูปพระเกี้ยวนะแล้วมีฉัตร สองข้างครับเหมือนกันเลยฮะแต่ด้านนี้เหรียญเล็กมันจะมีลายดอกบัวกลีบบัวอยู่ด้วยส่วนเหรียญใหญ่เนี่ยจะมี ด้านหลังเรียบนะฮะ ส่วน เหรียญเนี่ยด้านหลัง จะมีจารึกพระนามเหมือนกับด้านหน้าฮะ ด้านหน้าของเหรียญใหญ่ก็คือพระบาทสมเด็จ พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่ได้บอกปีศักราชเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องค้นคว้าว่าเหรียญนี้มีที่มาอย่างไงนะครับ สำหรับเหรียญใหญ่นะที่เห็นแล้วมีทั้งหมด4แบบนะครับ อย่างแรกก็คือเหรียญทองคำ แบบที่2คือเหรียญเงิน แบบที่3เหรียญทองแดงแบบที่4อันนี้ฮะเป็นเหรียญฟิลเตอร์ก็คือ เหรียญดีบุกหรือบางคนก็เรียกว่าโลหะขาวนะครับ ส่วนเหรียญ เล็กเนี่ยเท่าที่เห็นตอนนี้มี เหรียญเงินกระไหลทอง กับเหรียญเงินฮะอาจจะมีเหรียญทองคำได้ในอนาคตอาจจะมีการค้นพบนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะ เมื่อ วันปิยมหาราชปี2464 2 ปีก่อนนะฮะ มีการเสวนา เรื่องเหรียญรัชกาลที่5ที่ ตึกถาวรวัตถุเนี่ยตรงข้างสนามหลวง แล้วก็มีการนำภาพนะฮะมีการนำภาพเหรียญทองคำ ของรุ่นเนี่ยนะฮะ มาจัดแสดง ฉายขึ้นลงจอนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันมีคำจารึกนะฮะ ซึ่งพระราชทานให้ จะอ่านให้ฟังนะครับ ทรงพระกรุณา โปรดว่า พญาราชสุภาวดี พญาราชสุภาวดี ในสมัยต้นรัชกาล 5 ก็คือปัจจุบันตอนหลังก็ได้เป็นเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงนะครับ ชื่อ ท่านว่าเพ็งนะฮะแล้วก็นามกุลเพ็ญกุลนะฮะเป็น ต้นสกุลเพ็ญกุลนะครับ ทรงพระโปรดเกล้า ว่าพญาราชสุภาวดีเป็นผู้ชำระ สืบสานเอาความ เรื่องผู้ร้ายฆ่าพระธรรมเจดีย์พระธรรมเจดีย์เป็นพระนะครับ สืบสานเอาความเรื่องผู้ร้ายฆ่าพระธรรมเจดีย์ได้ มีความชอบในแผ่นดิน นะครับ พระราชทานแผ่นทอง มีพระนามเป็นสำคัญแต่ณวันที่ณวันนะฮะวันดูจากวันขึ้น แรมแล้วนะฮะ เป็นวันอาทิตย์นะฮะเลขหนึ่งคือวันอาทิตย์ ขึ้น6 ข้ามเดือน 7นะฮะ ปีมะเสง นะเอกศก ศักราช 1231 เป็นวันที่ 187 ในราชการนะฮะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่จากการไปค้นคว้าจาก ปฏิทิน สุริยคติมาเทียบกับจันทรคตินะครับ เหรียญเนี่ยวันเดือนปีที่ว่าเนี่ยตรงกับ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม ปี 2412 ซึ่งเป็น ต้นรัชกาลที่ 5 นะครับ เมื่อสืบ ต่อไป ลึกต่อไปอีกทีคือวันที่ 16 พฤษภาคมเนี่ย ปี 2412 เนี่ย เป็นวันเกิด อายุครบ 48 ปีของเจ้าพระยามหิน ต้องบอกว่าเหรียญเนี่ยมัน บอกอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะว่าเหรียญทองคำที่ของพิพิธภัณฑ์นะฮะต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์ที่ได้นำเหรียญสำคัญนี้ มาเสนอนะฮะทำให้ ความลับดำมืดที่เราสงสัยกันมานานที่ผมตั้งสงสัยความสงสัยเหรียญนี้มานานมากตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่เหรียญที่ 3 ของรัชกาลที่ 5 แน่นอน ในที่สุด หลักฐานในที่สำคัญนี้ก็สามารถ เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าอันเนี้ยเป็นเหรียญที่ลึกนะซึ่งไม่เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งสร้างมาก่อนเหรียญ ที่เราบอกว่าเป็นเหรียญแรกก็คือเหรียญสพปปจ 5 ปีจุลศักราช 1232 นะครับ 1232 แต่เหรียญเนี่ยสร้างในปี 1231 นะฮะ เหรียญที่ว่าเมื่อกี้นี่คือเหรียญสพปปจ 5 นะเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 5 ปี 1232 อันเนี้ย มาก่อน เพราะฉะนั้นสามารถที่จะบอกว่าเหรียญที่เป็นแรกของร.5 ครับ ขอบคุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยครับ